ก่อนมาชมคลิปวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราจะเดินทางไปอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่มีบรรยากาศดีที่สุดนะคะแล้วเราเคยไปมาแล้วนะคะ เราจะพาไปอีกทีนะคะ ว่าปีนี้เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปไหนคะคุณชาย
ไปวัดป่าภูทับเบิก
วัดป่าภูทับเบิกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าปีนี้ 2022 จะสวยงามขนาดไหน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
การเดินทางไปวัดป่าภูทับเบิกนะคะ เราเดินทางจากไร่ภูผาวิวค่ะ ที่เราพักคืนนะคะ มุ่งหน้าสู่วัดป่าภูทับเบิกใช้ระยะเวลาประมาณ 10-20 นาทีเท่านั้นนะคะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ ทั้งสองข้างฝั่งเราจะเห็นแต่หมอกหนามากๆเลยค่ะทุกคนทำให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างจะช้าลงนะคะ ดังนั้นเราต้องขับอย่างระมัดระวังค่ะ ยังไงก็ถึงจุดหมายอยู่ดีนะคะ ขับแบบระมัดระวังดีที่สุดค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ วัดป่าภูทับเบิกค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆค่ะผิดกับจากปีที่แล้วที่อยู่นี้มาเลยนะคะ ตอนนี้คือปรับปรุงและบูรณะนะคะ ค่อนข้างเกือบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ
นี่ค่ะ เราอยู่วัดป่าภูทับเบิก ตอนนี้หมอกลง เมื่อกี้หมอกไม่ลง ป้ายวัดก็ไม่เห็นแล้ว <laughs> ตอนนี้ปรับปรุงใหม่นะคะ ทุกคนตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยจ้ะ เนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลย หมอกหนามาก มารอบที่สองก็หอบกินเหมือนเดิมนะคะ เพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้เดี๋ยวจะออกหมด นี่ค่ะประติมากรรม เยอะมาก นี่เดินมาถึงนี่แล้วนะคะ เราขึ้นเจดีย์เลยเนาะ มารอบที่แล้วพื้นเปียกแล้วเธอ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้หมอกลงเดี๋ยวเราจะรอดูสักพักนะคะ
นั่งร้านอยู่แต่ว่ายังไม่เสร็จ
เราจะมาตามรอยเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ นี่คุณชายตี <laughs> <laughs> อันนี้พยัคฆ์เวทไตรนะคะ ตอนนี้มีชื่อติดเกือบหมดแล้วนะคะ อัปสรสีหานะคะ
เวไต
ใช่ค่ะ
มายุระ
มายุระคนทัน
ตัน ผมก็ไม่รู้
เทพปักษานะคะ
ตัวอะไรฮะ
อันนี้เทพปักษีค่ะ ท้าวกูไม่ท้าวกูเวนะคะ แล้วก็ท้าววิรูปักษ์ จะเป็นเทพทั้งนั้นเลยนะคะ ท้าววิรูหกค่ะ แล้วก็ ท้าวทัตระ ทัตตารัฐะนะคะ นี่
อ๋อเธอมีพระองค์นี้องค์ใหญ่ สร้างพระเห็นไหม
โอ้ย มองเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้
ตอนนั้นเรามายังไม่มี
ใช่ อันนี้พระพรหมค่ะ อันนี้พระอินทร์ค่ะ
ก็จะไม่ให้การเข้าไปข้างใน
ไป เดี๋ยวเราเดินไประเบียงวัดนะคะ
มีการเอาที ของเงินใช่ไหมของทอง
มีแบบโอ้สวยมาก นี่ค่ะ เดินเข้ามาข้างในแล้ว
เฮ้ยมีระฆังหลวงพ่อด้วย
หมอกเยอะมาก
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วมีคนตีตอบด้วย
สวยงามมากเลยค่ะ
เฮ้ย
พอเดินเข้ามาสักระยะหนึ่งนะคะ จะเห็นเป็นรูปปั้นนะคะของฤาษีนะคะ ตามอิริยาบถต่างๆมากมายเลยค่ะ รวมถึงทางด้านของมีกินรีทางด้านซ้ายมือด้วยนะคะ ที่ทำออกมาอย่างได้สวยงดงามค่ะวิจิตรเลย นี่ค่ะคือสวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศคือดีมากๆค่ะทุกคน
เฮ้ย มันเป็นน้ำเหรอ เป็ดตัวเบ้อเริ่มเลย น้ำไม่จอกแหน เป็ดตัวเบ้อเริ่มเลย สวยมากๆนะคะ ทางด้านหน้าจะเป็นสีเงิน ฝั่งนี้จะเป็นสีทองนะคะ ระเบียงคดวัดนะคะ เนี่ยใจตั้งใจจะอยากไปดูนาคีนะฝั่งนู้นนะคะ เนี่ย มองไม่เห็นอีกแล้วฝั่งนู้นเธอ
จำไม่ได้
ตอนนี้นะคะเราจะเดินออกจากมหาเจดีย์นะคะ ไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้ก็มีความสำคัญนะคะ ใครที่มาแล้วอยากไหว้สักการะนะคะ บูชาพระพุทธรูปนะคะ ประจำพื้นที่นะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ บรรยากาศในโบสถ์นะคะ ก็สวยงามวิจิตรการตามากเลยค่ะทุกคน
ค่ะ โบสถ์
จิตรกรรมฝาผนังคือเยอะมากๆเลยนะคะ
สวยงามมากจิตรกรรมคือแบบ
ที่สำคัญพระประธานนี่คือสง่างามมากๆเลยค่ะทุกคน
สวยมากค่ะทุกคน
ใครที่มาแล้วนะคะ ที่ซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาจากข้างล่างแล้วนะคะ ก็กราบสักการะที่นี่ก่อนนะคะ ค่อยขึ้นไปที่ยอดภูเขาเจดีย์ก็ได้นะคะ
เรียก พระวิหารนะคะทองวิจิตรนะคะนี่นะสร้างเมื่อปี 2540 นะคะ สวยจริงๆค่ะ คือเป็นทองทั้งหลังเลยค่ะคือบรรยากาศดีมากๆตอนนี้ หมอกหนามากทุกคน ฝนเริ่มลงมาเรื่อยๆนะคะ มาที่นี่2 ครั้งชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำจริงๆค่ะปูแบบพรมน้ำให้สุดฤทธิ์เลย ดอกลำโพงเต็มวัดเลยสวยมากสีชมพู ไปเจอมีสีเหลืองด้วย ไปเจอที่ น่านมานะคะก็มีดอกลำโพงตรงขาลงนะคะ ที่เปียงซองนะคะที่อยู่นี่เห็นนะ เป็นวิหารพุทธรัตนตรัยชัยมงคลนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆ ประติมากรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่นี่นะคะ นี่นะ
ใส่อิ๋ว
นี่ห้อง เฮ่งเจีย มีเฮ่งเจียด้วยต้นหมอกหนามองไม่เห็นนะคะตอนนี้เดินลงมาเริ่มแบบจางและบางลงนะคะ มีพระถังซัมจั๋งด้วยค่ะ มีจือโป้ยไก่ด้วย ดูสายตา
ตัวเจ๋งชื่อตัวเจ๋งไปไหน
ดูสายตา นี่นะคะปู่หนูขอสามเลขนะคะ ตรงๆนะคะ ให้ทุกคนเลยนะคะ ถ้าถูกจะทำบุญกับน้องหมาน้องแมวนะคะ ผู้ เลขแรก
พามพาม 5 6 1
เลขแรกค่ะ โอเค เลขที่สองค่ะ อุ้ย ค่ะ อีกเลขหนึ่งค่ะ ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินทางออกจากวัดป่าภูทับเบิกแล้วนะคะ เพื่อมุ่งหน้าไปอีกหนึ่งจุดสถานที่สำคัญนะคะ ของภูทับเบิกนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยจ้าหมอกหนามากๆเลยค่ะ มองไม่ค่อยเห็นวิวเลยค่ะวันนี้หมอกฟุ้งมาก ฝนตกเป็นระยะนะคะทำให้มีหมอกกระจายนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 40 นาทีนะคะ สองข้างทางนะคะก็จะมีของขายมากมายค่ะ โอ้โหวันนี้คือแบบร้านอาหารเยอะมากๆเลยค่ะ ผิดจากปีที่แล้วที่ยูนิมาเลยนะคะ
จังมาเลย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 
นี่อุณหภูมิตอนบ่ายโมง เที่ยง56นะ ใกล้จะบ่ายโมง
9 องศา
หลอกกันหรือเปล่า
นี่คุณชายได้อะไรมามั่ง ได้ไม่หมดเลย ดูมือดิ <laughs> เหมือนคนไม่เคยกิน นี่
ก็จบคลิปนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วเราจะสัญญาว่ามาถ่ายคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูกันอีกค่ะ